สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะทำ หมูย่างน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนิดนึง แล้วก็เขี่ยน้ำมัน ใส่เพียงนิดหน่อยค่ะ เพื่อกันไม่ให้ติดกระทะนะคะ เราก็เอาหมู ลงไปค่ะ หมูอันนี้ก็หมักน้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสก็ นิดหน่อย น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในการหมัก แล้วก็ย่างนะคะ แล้วก็กลับค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็จะผสม น้ำจิ้มนะคะ ก็ซอยหอมก่อน ซอยหอมใส่ ใส่ผักชีหน่อยค่ะ แล้วแต่จะใส่นะคะ ถ้ามีผักชีฝรั่งก็ใส่ผักชีฝรั่ง วันนี้ไม่มีก็ใส่ผักชีไทย ก็หอมค่ะ แล้วเราก็ซอยหอมแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาถ้วยมาผสม ใส่น้ำปลาไป1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะ น้ำจิ้มแจ่วนี่ก็แล้วแต่เรานะคะ ใครจะทำแบบไหนก็ตามถนัด อันนี้ก็ใส่มะนาวไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมา ชิม ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยค่ะ นี้เราก็เอาข้าวคั่วใส่นะคะ ใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ พริกป่นนี่ก็แล้วแต่เรานะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากหน่อย แต่ตอนนี้ย่าพรเอาเผ็ดกลางๆพอก็ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ชิมค่ะ อร่อยค่ะ แล้วเราก็ใส่หอมแดงนะคะลงไป แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาหมูมาหั่นนะคะ เราก็จะเอาหมูน้ำปลามาหั่น หมูแช่น้ำปลาของย่าพรค่ะที่ย่าง แล้วเราก็เอามาหั่นนะคะ นี่ค่ะ หมูแช่น้ำปลาย่างนะคะของย่าพร ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ